สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและกะต่างประเทศเนาะพี่น้อง สบายดีตอนสายๆพี่น้องมื้อนี้แม่น้องเอกอะมาหาหน่อไม้เนาะพี่น้องมากับสาวนวลพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาหน้าเนาะก็เลยอันคือเยอะกินแกงหน่อไม้หั้นนะพี่น้องก็เลยชวนกันมาหาเนาะพี่น้อง หาหน่อไม้บงตามแคมป์ห้วยละพี่น้องเอ้ยถ้าไผว่างกะมาหาหน่อไม้นำกันเด้อพี่น้อง ถือเสียนถือกระตามาหานำกันเด้อพี่น้องอู้สาวนวลกะเสื้อเสื้อแดงยิ้มอยู่เปยๆอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยปะไปหากันเลยพี่น้อง ได้สามหน่อเลยเนาะโนนอยู่นี่เดี๋ยวพี่น้องหน่อไม้กะได้สามสี่หน่อนี่แหละไปบ่โนนฟ้าห้วยฟ้านี่นะยังไม่เคยไปจากเธอบ่ตั้งแต่หาเอ้ยลองห้ามไปเบิ่งก็เด้อเจ้าว่าได้เจ้าว่ามีบ่ห้ามมากะยาโนนเอ้ยสิไปคนเดียวดอกนี่สิห้ามมามองนี่ล่ะนี่บ่น้ำไหลพี่น้องเอ้ยนะข้าวก็งามๆเลยพี่น้องปีนี้นะเขียวงามเพราะว่าน้ำอ่างตลอดเลยพี่น้องพอแดดๆหน่อยนึงก็พอดีฝนตกมาพี่น้องเอ้ยงามเลยโอ้ได้หลายบ่นนอืมเออซ้อมซ้อมมันกิโลก็ได้ตัวหนึงอืมหน่อเยอะเนาะ
อืม
เขาหาก็ไม่ไหม้อยู่เลย
เห็นแต่ว่าเขาหัก
โอเคนะพี่น้องได้หลายแล้วได้หลายเติบแล้วอยู่พ่อแกงแล้วพี่น้องเอ้ยไป
อืม
หาต่อเออค่ะมาค่ะไป
อืม
อืมเขาของเราอยู่เลย
อืม
อืม
เกี่ยวคักอีหลีเนาะ
เบิ่งก่อไฟไหม้พี่น้องเอ้ยเด้เห็นอยู่มันบ่หลายคือแตะกะณก่อนั่นแหละเอ้ยลืมเบิ่ง เดี๋ยวพี่น้องแมงนี่จะน้อยแทบบ่เอาดอก ได้สองแมง พี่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 ตัวนี้ เอาน้อยมา จับแมงน้ำโมกก่อน บินไปแล้ว จับแมงน้ำโมกมาให้น้องเอก่อนคันคันจับได้ บ่ได้ซ้ำบินไปเลยได้หลายเติบเนาะนนก่อนนี่กะ ได้สามสี่หน่อเนาะ เอารถบองมันกะ สายเติบแหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้กะ มาตอนสายๆเนาะนน พอดีแบบแดดกาหั่นนะพี่น้องตอนนี้เนาะ แดดกะกาแล้ว สองมื้อแล้วได้พี่น้องเอ้ยแดดอยู่บ้านเฮานะ แต่ก็มีแต่มืดครึ้มแล้วก็ฝนตกลิ้น แดดเมื่อวานนี้กับมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยมาแก้เมืองหน่อไม้ก่อน ได้ได้หลายแล้วละบ่
พอแกงแล้ว
อืม หลายเติบแล้วเนาะ เป็นตาย่านพลาดมองนี่นะ โอ้โห ลุบได้โน่นเอ้ย
เอาไปฟาดมันบ่
เออเจ้าน้อยเอ้ยก็ไปฟ้านั่นแหละ อืมมองเนี่ยลุบโพดโพดลง เห็นอยู่ปะก่อนนี่นะ
แห้ง
ก็จะแถวถึงนี่ก็แหนงมันมีเลย มีเห็นเนาะแหนงมัน
อืมบ่มี
อืม เห็นแต่บนเขาซ้ำเอาเนาะ บ่เห็นพี่น้องเอ้ย อืม ที่พี่น้อง
แมงมันคือบ่มี
อืม โอ้โหพี่น้องนะเห็นแล้ว มาเยอะอะไรอ่ะ โน่นเอ้ยฮะน่ะ ตัวนี้จะได้เอาเซมคูดเอาได้ ตัวนี้น่ะได้เอาเซมคูดเอาว่ะ น่ะตัวนี้ยังสั้นอยู่เนาะพี่น้องน่ะ ว่าสาวนวลเอาเซมมาคูดเอา อืมได้แล้ว คุณเอามา หาสองสามกอนี่เลยเนาะ
อืม
เอ้ยเอาแล้วหั่นกะสามสี่หน่อพุ่น
อืม
ได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ยเพื่อสาวนวลซ้อมก่อนเสื้อน้ำกันพี่น้องเอ้ยหน่อไม้กะหาเสื้อน้ำกันเลยก่อนไฟไหม้พี่น้องพี่พี่พี่เห็นแล้วนี่นึงแรงน้อยจะเอาแล้วเนาะ
อืม เอาโลด
ไปละ
อืม
นี่แมงมันหลายๆก่อนนี่นะเบิ่งทางนี้ก็ได้อืมตัวนี้ใช้ได้คูดเอานู่น
อืม
น้อยเออเต็มหมดเลย <laughs> ฮ้อนอันนี้เนาะมือนี้กะ
อืม
พอดีแกงเลยนอนแหนงซ้ำนี่เนาะแซ่บอ่ะ
อืม อืม
มาฮอดมองนี่แหละเนาะพี่น้องบอนนี่แหละแม่น้องเอมาเซอร์เบสปีแล้วนี่เนาะพี่น้องได้ปลาหลายๆได้แถวนี้เนาะมาหาซิดเบ็ดแถวนี้หั้นนะพี่น้องแล้วก็เอาโง่ลงมาเลี้ยงแดนนั่นนะได้ปลาหลายๆมองนี่เข้าหน้าเขาก็งามๆพี่น้องเอ้ยมองนี่สิแหนงแหนงน้อยๆก็เอาพี่น้องเอ้ยเอาเมื่อแกงแซ่บแหนงน้อยๆหาหน่อไม้ก็ได้หลายเติบแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้ก็กำลังพากันมือเนาะพี่น้องกับสาวนวลได้พอแกงแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็สิพากันไปหาเก็บผักสะแงะแหละพี่น้องเอ้ยอันเก็บผักสะแงะไว้เสื้อแกงเนาะพี่น้องไปพุ่นละเก็บอยู่เพื่อหน้าอันให้เฮาพุ่นละพี่น้องสิเก็บผักสะแงะแล้วเนาะพี่น้องผู้สาวนวลยื้อเอามีได้ลงบ่ยาย
อ้าวอยู่หาหัวพันก็ได้
เออเพิ่นบ่ลงพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาสิลงเนาะพี่น้องมาเก็บก่อนก็ก็ก็อือน่ะพี่น้องเอ้ยโกโกตะออกผักสะแงะกะน่ะผักแวนก็งามได้นู่นเอ้ยเดี๋ยวนี้เอาสองสามจุ่มก็พอแล้วนี่สิสะแงะแถวลุ่มน่ะหลายนู่นเอ้ยผักสะแงะก็ได้หลายแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิเฮออันสาวโนนล้างก่อนเนาะพี่น้องเฮอเพิ่นล้างสิก่อนนะนี่แต่โนนล้างเอ้ยเด้งามได้ลงเอาอยู่หลุมนะเอาเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่โน่นเอ้ย พายกระตาเลยเด้อ
อืม
ปะมือบัดนี้ พี่น้องเอ้ยผักสะแงะก็พอแล้วหน่อไม้ก็พอแล้วพี่น้อง อันนี้นะอันตัวนี้น่ะบ่งามปานใดพี่น้องเฮาหากระดำน้ำหลังข้าวนะดอนตะกร้าเด้พี่น้องดำน้ำหลังหมู่นะบ่อนี้สวยงามแล้วพี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็ตะกร้าพี่น้องกำลังขึ้นเนาะกำลังเขียวขึ้นพี่น้องเอ้ย
โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบส่ำนี้ละ บ๊ายบาย.